ฝนมาอีกแล้วจ้าสบายดีพี่น้องสวัสดีสุขสุขคนก็สวัสดีตอน เที่ยงนะคะ สมบูรณ์ขนาดฝนตกตกดีตกคักตกแน่ตกของตกงามพี่น้องเอ้ย ตกแบบผมมีฟ้าผมมีไฟตก ซ้ำสินอนเว้น แข่งฝนเล่นน้ำ จะจะไม่สบายหรือเปล่าจะตากฝนว่าจะไปถอดปลั๊กไฟถอดอะไร ยอมรับความจริง นี่พี่น้อง น้ำเต็มสระ ถ้าเมื่อนี้ตกงาวหอดคำนี่ก็เต็มเลยค่ะ ไปซื้อท่อมาใส่ทันปะคะ เงินกับผมมี ไปขุดลอกให้เพิ่นออกไปก่อนนะคะ มายันคันคู่มันขาด นี่มันจะเป็นทางน้ำมาแบบนี้พี่น้อง แต่ทางน้ำกับทางน้ำบอกไกลดอกฮอดแต่แต่เทียงอ้ายนี่ นี่มันเป็นร่องคลองน้ำน้ำโซนนี่สิลงมานี่เบิด ไหลลงมานี่เบิด แต่การหาเวทคันคู่ตรงนั้นกับทางนั้นก็สิไหลลงมาพี่เบิดได้น้ำนั่นก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังนะคะ เป็นบ่อน้ำก็สิไหลมาแห้งเติบพี่น้อง บ่อน้ำโซนนี่สิไหลมาเบิด ตกแค่สองรอบก็เต็มสระแล้วค่ะไม่ต้องตกหลายค่ะ ตกซ้ำนี่ก็สับสิเจ็บเลยพี่น้อง เราบางคนว่าโอ๊ยคือบทเทกันเจือนละพลาได้ใจก็อยากเทหอดผู้เลยหมดแล้ว แต่มันเบิดงบแล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็เบิดหาแสนแล้ว เฮ็ดเทือนี่มันเบิดหลายเพราะว่า ตอนแรกว่าสิเบิดหน่อยบัดสุดท้ายแล้วโอ้ยเอน้อยอีหยังกระแพงอีหยังกระแพงแล้วเบิดหลายเลย ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นล่ะค่ะ ฝนคันมาก็มาดีเนาะ มื้อแลงสิไปหาไต่อึ่งบ่ ยังกบยังเขียดยังอึ่ง ผู้พบเพิ่นย้ายตุกไปไว้ผู้ ตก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 เบิดบึ้งเบิดคืนนี่แหละค่ะตกไปเลยค่ะ ตกทั้งวันไปเลยเอาให้น้ำมันล้นสระไปเลย ฉันจะได้น้ำ จะได้เงินฉันจะได้ไปหาซื้อเบี้ยใหม่มาปลูกแบบนี้ หมกผีกหมกพาย ปลูกหมกม่วงเลาะตามคันสะ ปลูกมันแต่มันยังปลูกได้แบบนี้น้ำ ซ้ำหวกเสียออกซ้ำอึ่งเสียออกมันแรงนะถ้าฟังเสียงอึ่งมันแรงพี่น้อง พอฝนมันตกซ้ำสองมือ อาบน้ำฝนก่อน
เอาพยามันคือบ่เอามุงน่ะนะจ๊ะ
อยาก
มุงของน้ำนะ
ก็เสียไปมุงตู้ห้องน้ำทาเสื้อมามุง
ตูบอยู่ใช่น่ะ
ทาซื้อสังกะสีมุง
ฮะ
ห้องน้ำทาซื้อสังกะสีมุง
ว่าไปมุงตูบอยู่ใช่
อยากเจือนเนาะ
ฮะ
ว่าอยากเจือนเท่านี้
ว่าจะเอาไปมุงตูบอยู่ใช่
ตูบของ
เออบักหลาจะเอามุงตูบอยู่คง
เอาหินแล้วมาลงเถอะ อยากเจือน
เจือนได้เจือนอยู่แล้ว มันบ่ทันแก่
มันเป็นทางน้ำเด้
โอ้คักแล้วนะของเฉพาะจะว่าแม่เล่นน้ำนะ
ตักหินแล้วมาลง
เออหินบักหลายนี่
ไปหินมาโรยไว้
เอาหินมาโรยนี่
ไปหินมาโรยไว้นี่บ่ บ่รู้ดอกอันนี้หิน
บ้า บอก
เป็นทางน้ำ
มันก็บ่เจือนดอกเป็นผลลงให้เป็นหอน
อืม มันเป็นขี้ดินดากมันบ่แม่นขี้หินแห่พี่น้องมันหลุด มันหลุดจากไอ้นี่ คันได้ขี้หิน เดี๋ยวมันก็เริ่มแน่นเลยเด้ ฝนตกสองเทื่อสามเทื่อก็เริ่มแน่น นะเหยียบบ่ลุบแล้ว ช่วงแรกๆเหยียบสิลุบปัวลุบปัวลุบปัว อันนี้เริ่มแน่นแล้วค่ะ เดี๋ยวหญ้าขึ้นหลายต้นไม้ขึ้นหลายกะ สี หญ้าขึ้นหลายต้นไม้ขึ้นหลายกะสีไอ้นี่ ย่างเลาะเบิ่งดินก็ไปเนาะ มันเป็นทางน้ำอะ เริ่มแน่นแล้วฝนตกสองเถื่อพอพอตั้งแต่ทมมาฝนยังบ่เคยตกใส่จักเถื่อ ส่วนบอนต้นมะพริกนางกะ เป็นทางน้ำไหลลงมาพอดี น้ำไหลลงหนอง ให้น้ำเต็มสระก่อนจังสี เอาขี้เหนียวออกเอาปลามาปล่อยแบบนี้ เอาตะข่ายมาล้อม ตะข่ายมาล้อม ป้า ตกลงมาแห้งๆอีกมาแล้วจะไปไต่เอื้อง ชาร์จแบตโคมไว้หลายจะสูงเหมือนกันนะ เป็นทางน้ำไหลอ๋อ มันเป็นคลองทางน้ำไหล แต่ว่าน้ำส่วนนี่ก็ไหลแห้งพอให้พอเด้อแต่ไหลทางเทิงลงมา แต่เอาเห็ดคันสะกันไว้ คันบอกกันแห่งสิเต็มไว้ ต้นมะม่วงก็เริ่มเขียวแล้ว เมื่อแนะน้ำฝนตกมือเดียวพี่น้อง จากน้ำแห้งจนล้น อันนั้นก็สิมีแต่โฟมพวกเด็กน้อยลงไปเล่นน้ำ ยอมรับความจริง ฟ้าน้ำไหลปานนี้แมลงอึ่งสันสิออก เมื่อคืนนี้เขาก็เอากระสอบไปใส่กันมา แต่ยังบอกคือสมัยก่อน ป้าก็เอาอีโบก้ากับไอ้ปุ้ยออกมา ก็ได้มันเข้าไปนะ ฮะ ใครหักบสาดเมื่อวานตกกับบสาดฝนนะพอลมมาแห้งลมแห้งจังสาดเขาเฮือนเดินบสาด ไรพายบุก้ากับไอ้ที่เขาเมื่อบานนะ มันเป็นทางน้ำนะ แต่ก็เริ่มเจ็บไปแหละ ตกสองเทื่อสามเทื่อก็เจ็บแล้วบ่เป็นหยังดอก เริ่มเจ็บแล้วเหยียบก็บ่ลง ยอมรับความจริง ที่ทิ้งเมียไม่ได้ ตากฝนแล้วก็สิไปอาบน้ำนะคะ ฟ้าตกของตกงามเนาะตกตั้งแต่เมื่อวาน เบิดมือเบิดเว้นตกลงไป อย่าเล่นอย่าเล่นเปื้อน ปลาเห็ดทางน้ำไหลก็ได้พี่น้องเด้อ น้ำจังบ่ขัง สหตักหินตัวนี้แล้วมาโรยไว้แถวนี้ ว่าสวายเห็ดก่อหน้าบ้าน อันนี้บ่อนตูบเนี่ยก็ไม่ได้ทำความสะอาดจ้ะพี่น้องฝนยังตกพอตูบมันทักกระย่ายเมื่อวานนี้ อ่าเห็ดทางน้ำไหล สบายดีเด้อพี่น้องสบาย สักกสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนนะคะที่ติดตามบนนี้ สิเป็นทางน้ำไหลมาแบบนี้แหละเป็นห้องน้ำ ที่จริงที่ดินนางมันหด มันกว้างแห้งน่ะแต่ว่า มันเป็นห้องน้ำแบบนี้แหละค่ะเฮาสิถมก็เบิดหลายก็เลยได้เฮ็ดเป็นสระซะไว้ชมวิวเพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้ามีเงินก็สิเกาะบ่อนนี้ออกมาเฮ็ดเป็นบ่อนชมวิว คันถมนี่แล้วเบิดหลายแสนขนาดเฉพาะนี่ยังเบิดหกหมื่น คันไปถมเบิดนี่ก็ห่วย ขันแสนปลายพอแล้ว ก็เลยเลือกที่จะจกเป็นหนองสระ เพราะว่ามันเป็นห้องทางน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง ก็เลยได้ จกสระไปเลยค่ะจบคันบ่จกสระก็สิเบิดหลายค่ะถม ขันแสนเพิ่นแหละ ขนาดนี้ยังเบิด หกหมื่น โอ้ยสิฝากบรรยากาศสำเนียงจ้าขอบคุณทุกคนทุกคนนะจ้า ลุยน้ำก่อน สวัสดีค่ะ